นี่มาแล้วจ้า
中に来るわーって。
เช็คต้องหลายสาขาค่ะว่ามีชุดยูคาตะไหมช่วงนี้หมดอ่ะ
はい。
น้าอาจะเอาสีอะไรเหรอลูก
สีชมพู
เอาสีชมพูเหรอ
แล้วก็ มีริบงโอ้โหแล้วก็มีริบงแล้วที่เรามี キラキラリボンが
โอ้ อ่ะแล้วเข้าไปเลือกลูก
なんかこの中涼しい。
ซูชิเลยเหรอลูก
すみません。子供の浴衣ってどの辺で売ってますか？
ไม่ได้ยิน
あ、子供の浴衣だ。おばさんのことからだから。
電話してるから来てみてないの。
นั่นมันใช่เหรอ
これにするな、じゃあ。
โอ้ยไม่เอาหรอก อันนี้มันร้อนจะตายอ่ะ ไปดูชุดยูคาตะไป
にする？一緒。
ดูสิมันมีหลายสีสีฟ้าก็มีอ่ะ ดูสิ
120。
ดูสิ ดูดีๆ มีหลายสี
120、これもあるよ、ほら。
嫌だ、これは。
ไหนดูสิ เลือกเองให้เขา
どれも嫌だ。
เลือกเอง
小さいの選べない。それダメ、子供のやつだよ。
อันนั้นมันเล็กไปอ่ะลูก
120ってやつしかダメだ。もう大きくなっちゃったから着れないの。
อันนั้นก็เล็กไปลูก
お猿さんが小豚ちゃんになっちゃったからもう着れない。これでいいんじゃない？ほら。
これ、なんか。
あったくない、これ。それ小さくてダメだ、それ。
อันนั้นไซส์เล็กลูกใส่ไม่ได้
なおちゃんこれしか着れないのもうほら、大きいのしかないの、ほら。サイズ見てごらん、ほら。なおちゃんぴったりだよ、ほら。120。
じゃあこれがいい。
これにするじゃあ、これにする？
ไหนเดี๋ยวแม่ดูให้อีกที สีฟ้าก็สวยปะ
ない
สีฟ้า130
出ない。
เนี่ยสีฟ้า ใหญ่
นี่ก็ได้ก็ได้นี่ก็ได้
ใหญ่ไปไหม
ไม่เป็นไรได้
หนูไม่ชอบใช่ไหม ฟ้ากับชมพูเอาหนูเอาชมพูเหรอลูก
リボンがついてるやつがいいよ。
ก็นี่ไงรีบงนี่ไง
今ないの。
これがリボンだろ？
ก็เอาริบงอันเก่าที่บ้านก็ได้ไงริบงอ่ะ
あ、そうだ。
わかった。じゃあこれがいい。
どれする？
แม่ดูให้อีกที
これ。
これ？
เอาชุดไหนเอาชุดไหนไหนโชว์ให้โอบาจังดูสิ ชุดนี้นะโอเคแล้วดอกไม้อ่ะ
いやー、
ดอกไม้อ่ะหยิบมาสิ
これがいい。
พ่อหยิบให้น้องให้ลูกหน่อย
待って待って。
ดูซิมันเข้ากับชุดไหม เข้าไหมพ่อ โอเคเข้าเออหนูก็เลือกเก่งเนาะ
うん、じゃあ、はい、
โอเคป้าไปจ่ายเงิน
じゃあ。
เดี๋ยวกลับบ้านไปไปลองใส่ให้คุณลุงคุณป้าดูนะ ว่าใส่ได้น่าจะพอดี พ่อแบงค์กำลังซื้อทาโกยากินะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปกินในรถ นี่ค่ะ นั่งกินทาโกยากิกันในรถเลย
美味しいでしょ、たこ焼きは。
ฉีดแอลกอฮอล์อะไรกันเรียบร้อยแล้วก็กินทาโกยากิแล้วก็เดี๋ยวพอกลับบ้านไปแล้วก็ค่อยไปใส่ชุดยูกาตะสวยๆให้คุณลุงคุณป้าดูค่ะ
うん。
อร่อยจริง
ああ、うん。
16ลูกนี้เท่าไหร่
うん。นมปัง150円。
ประมาณ315 บาทค่ะ 16ลูก
うん。
おいしい。
うん。
แต่ว่าถ้าคุณลุงคุณป้าและเพื่อนๆที่อยู่ไทยอยากจะทำกินแม่แหม่มมีสูตรให้ 2สูตร2หรือ3
コロコロコロ。
食べたな。
สูตรเนี่ย ให้ไปสูตรอร่อยนะ
まだよ。
มีคนเอาไปทำขายแล้วด้วยนะที่ไทยอ่ะเดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะเนี่ยทำกินเองก็ได้
まだ食べてな。あとすぐね。
ระวังหกแล้วสูตรนี้กรอบด้วยนะ อร่อยดีนะเนี่ยนะ
うん。
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ
だからタコ。
ไหนหันมาหน่อย เดี๋ยวจะติดดอกไม้ เออเฮอแม่แหม่มก็ไม่รู้ใส่ถูกหรือใส่ผิด <laughs> มัดไปก่อน เดี๋ยวไปโรงเรียนเดี๋ยวเซนเซเขาใส่ให้เองอะเนาะ เดี๋ยวเซนเซใส่ให้ โอ้ยสวยไปเนี่ย เดี๋ยวติดดอกไม้อันนี้ด้วยเหรอลูก เนี่ยค่ะ เอ้ยติดตรงไหน เดี๋ยวอันนี้ค่ะ เอาไปให้โรงเรียนแล้วเดี๋ยวโรงเรียนเขาก็จะถ่ายรูปเอง ถ่ายรูปมาให้เนาะ ชอบไหมลูก เดี๋ยวแม่อันนี้ก่อนนะถือให้ก่อนค่ะ เขาก็ต้องรวบผมมาสิ โนอา ที่โรงเรียนโนอาเขามีงานค่ะ วันอังคารนี้นะ วันอังคารนี้มีงาน
แม่เจ็บบ้า
เจ็บใช่ไหม มัดผมอันนี้มันจะเจ็บหน่อย โนอาเขาโดนหัวโดนอะไรนิดหน่อยไม่ค่อยไหวไอเนี่ย เจ็บหัว เนี่ยเดี๋ยวให้เซนเซมัดให้สวยๆเลยนะ
แล้วก็อันนี้
ยังไงเนี่ยแหละ แล้วเขาเดี๋ยวเขาก็หนีบอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ย ไหนแล้ว โอ้โห <laughs> สวยอะเนี่ย ไหนเล่าให้คุณลุงคุณป้าดูหน่อยสิเล่า action เดี๋ยวนี้น้องอาใส่เสื้อผ้าประมาณน้องอาเขาสูง115 เซนนะคะ เพราะนั้น ก็จะหาเสื้อผ้าใส่ก็ประมาณ120เอ้ยสาวน้อยของแม่โตเป็นสาวแล้ว สวยไหมเล่า ถูกใจไหมคะ
ถูกใจอ่ะ
ชอบเลยเหรอ ไหนเดินมาใกล้ๆกล้องดิ อ่ะเดินมาใกล้ๆกล้องนี่ให้คุณลุงคุณป้าดูนี่มาเร็ว เอาแล้วไปเปิดทำไมเราเปิดทำไมอย่าไปเปิด เดี๋ยวมันเห็นกางเกงใน <laughs> ไหนให้คุณลุงคุณป้าดูสิ ยิ้มหวานด้วยเขินเขินโอเคค่ะเอาบรรยากาศมาให้ดูเห็นไหมคะแป๊บเดียวโตเป็นสาวแล้วเนี่ย
แม่จ๋าคิดว่าในข้างในจะใส่กางเกงดีกว่า
อายใช่ไหม ได้เดี๋ยวแม่ให้ใส่กางเกงขาสั้น โอเคค่ะ <laughs> เอาบรรยากาศมาให้ชมนั้นไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อนลูก ดีค่ะ